ในช่วง Auto Report วันนี้ครับผมอยู่กับรถประเด็นร้อนแรงจากค่ายเกาหลีนะครับนั่นก็คือ Kia Soul EV ครับรถไฟฟ้าที่ว่านี้นะครับเป็นไฟฟ้าล้วนๆนะครับไม่มีเชื้อเพลิงน้ำมันนะครับตรงนี้ครับผมมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคของยนตกิจเกียร์มอเตอร์ครับมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้รถไฟฟ้าคันนี้ครับ
ตัว Soul EV ตัวนี้นะครับเป็น Soul รุ่นที่3นะฮะที่ยนตกิจเรานำเข้ามาจำหน่ายนะครับ จุดเด่นจุดแรกเลยนะครับที่เป็นจุดที่เป็นสัญลักษณ์ของ Kia นะครับก็คือสัญลักษณ์แรกก็คือเรื่องของ Tiger Nose นะฮะที่กระจังหน้า ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เป็นฝาครอบในส่วนของตัวชาร์จไฟฟ้าด้วยนะครับจุดเปลี่ยนแปลงก็คือไฟใหญ่หน้าจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับพร้อม
อ๋อครับ
Daytime Running Light นะครับ
ส่วนอื่นๆจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือในเรื่องของล้อแม็กจะไม่เหมือน
ฮะ ครับผม
standard เหมือนเดิมละครับ
ถูกต้องเราจะมีเป็นฝาครอบมาเพื่อที่จะลดสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานที่อารมณ์จะเข้าไปที่ล้อเพื่อให้การไหลลื่นของตัวรถเนี่ยมากขึ้นประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงมากขึ้นครับไฟท้ายก็จะเป็น
ครับผม ครับผม นะครับ
LED เนื่องจากว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้านะครับเราจะให้ตัว
ครับ
Portable ก็คือเป็นตัวชาร์จที่สามารถที่จะชาร์จกับที่ไหนก็ได้นะฮะที่เป็นไฟ1เฟสเนี่ยสามารถที่จะเสียบชาร์จที่ไหนก็ได้เลยครับผมชาร์จเต็มนะครับเราเคลมไว้ที่อยู่ที่250กิโลเมตรครับผม
ครับผม ครับผม
100% นะครับ
ครับผม 100% ตรงนี้250 กิโลเมตรถ้าพูดกันตามหลักความจริงแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ในเรื่องของอัตราเร่งมันก็จะเป็น
ครับ
noise ที่ทำให้ระยะทางถูกบั่นทอนลงมา
ถูกต้องครับก็จะมีเรื่องของตัวความเร็วเรื่องของอุณหภูมิภายนอกที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเรื่องของแอร์อะไรพวกนี้นะฮะค่าเฉลี่ยอาจจะอยู่ประมาณสัก200ถึง250กิโลเมตรครับผมส่วนนั้น
ครับ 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 เพราะฉะนั้นการใช้รถไฟฟ้านะครับคือทั่วไปแล้วจริงๆรถน้ำมันก็ต้องวางแผนเส้นทางในการเดินทางเหมือนกันรถไฟฟ้าก็เช่นเดียวกันก็ต้องวางแผนเส้นทางในการเดินทางเหมือนกันนะครับเพราะว่าระยะทางที่เขาวิ่งเนี่ยต่อการชาร์จ1ครั้ง5ชั่วโมง
ใช่ถูกต้อง 5 ชั่วโมงครึ่งครับผม
5 ชั่วโมงครึ่งนะครับ
5 ชั่วโมงครึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนของตรงนี้นะครับ เราได้มีการคำนวณแล้วนะฮะในส่วนของค่าใช้จ่ายพลังงานต่อครั้งในการชาร์จ0
ครับ ครับ
ถึง 100% นะครับเราใช้จำนวนเงินอยู่ที่ประมาณสัก170 บาท
170 บาทครับผม
170 บาท นะฮะแล้วก็ถ้าหามาเป็น250 กิโลเมตรเราก็จะใช้ เงินนะฮะต่อกิโลเมตรเนี่ยอยู่ประมาณ50 สตางค์ต่อกิโลเมตร
ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าคันนี้นะครับเขาก็ให้ในเรื่องของอัตราเร่งที่ดีถูกไหมฮะพี่
ถูกต้องครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่145 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับผม
นะฮะแล้วก็อัตราเร่งนะฮะ0ถึง100เนี่ยอยู่ที่11 วินาที
เขาแปลงเป็นกำลังขับได้ถึง81กิโลวัตต์
ถูกต้องครับผม
ในพิกัดของถ้าเทียบเป็นเครื่องยนต์แล้ว
ใน ถ้าพี่ของเราประมาณ110 แรงม้า
110 แรงม้านะครับ
ครับผม
จากที่ผมเห็นนะครับเขาจะมีตุ่มๆสีขาวอยู่3เม็ดนะครับเขาไว้ใช้แสดงสถานะในการชาร์จไฟ
ถูกต้องครับผมตัวนี้จะเป็นตัวแจ้งสถานะในขณะที่เราชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับในขณะที่เราชาร์จแบตเตอรี่ปุ๊บเราล็อกรถทั้งคันเราจะไม่รู้ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เราชาร์จเต็มหรือว่าไม่เต็มยังไงนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวแสดงสถานะว่าตอนนี้เรากำลังชาร์จอยู่จะเป็นไฟ
ถูกไหมฮะ ครับ
LED กระพริบนะฮะถ้าครบ 100% แล้วไฟจะติดครบทั้งหมด3ดวงแต่ว่า มีข้อควรคำนึงนิดนึงก็คือในส่วนของปลั๊กที่เราจะเสียบไฟชาร์จนะฮะควรจะเป็นปลั๊กที่เป็นซิงเกิลไม่มี ใช้ไฟร่วมกับอย่างอื่น
พ่วง ครับผม
เนื่องจากว่าเราใช้ระยะเวลาในการชาร์จนานในตัวสายเองอาจจะเกิดความร้อนได้ ตัวรถเองเนี่ยมีตัว Emergency เป็นตัวตัด
ครับ
ตัวระบบป้องกันนะฮะเรื่องของการ overcharge อะไรต่างๆอยู่แล้ว
ตรงนี้ครับก็เป็นข้อมูลเทคนิคนะครับของ Kia Soul ที่พี่เคมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ก่อนที่เราจะเดินทาง
ครับผม
ขอบคุณพี่เคมากๆครับพี่ขอบคุณครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ติดตามดูครับว่าปลายทางวันนี้จะอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Kia Soul EV นะครับทดลองขับกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะผมไม่ได้เอามาลองในเมืองหรอกครับเอามาวิ่งนอกเมืองวิ่งไปต่างจังหวัดกันระยะทางก็เอาเป็นว่าคำนวณไว้แล้วว่าคิดว่าน่าจะกลับได้แล้วก็น่าจะไปถึงนะฮะก็ อยู่ในระยะไม่เกินนี้ไม่เกิน200กิโลเมตรเดี๋ยวมาดูกันว่าสมรรถนะการขับขี่รวมถึง ในเรื่องของระยะทางเนี่ยที่ผมลุ้นๆอยู่เนี่ยว่ามันจะไปได้กลับถึงหรือไม่นั้นนะครับ ดูปลายทางกันอีกทีว่าภารกิจนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ตรงชุดมาตรวัดนะครับก็จะมีในส่วนของตัว พลังงานที่เราใช้นะฮะแล้วก็ตัวพลังงานคงเหลือที่คงค้างอยู่ในตัวก้อนแบตเตอรี่นะครับตรงกลางจะมีทิปต่างๆนะครับตัวรวมถึงเอเวอเรสต์ของรถคันนี้นะครับบอก สถานะว่าวิ่งมาแล้วเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ค่าเฉลี่ยของการใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับขวามือสุดจะเป็นในส่วนของตัวเข็มบอกความเร็วนะครับทั้งหมดจะเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดครับ ตรงตำแหน่งเกียร์นะครับก็จะเป็นแบบ automatic นะฮะ สัญลักษณ์ต่างๆเหมือนกันเหมือนกับเกียร์อัตโนมัติทั่วไปนะครับแต่ตรงตัว B ตัวนี้นะครับ ตำแหน่ง B เนี่ยนะครับจะเป็นพิเศษตรงในเรื่องของเปรียบง่ายๆก็คือเหมือนการขับขึ้นเขาลงเขานะฮะเขาจะทำการปรับอัตราทดให้นะครับก็ทำให้การขึ้นเขาหรือว่าการ ไต่ทางชันเนี่ยก็จะมีแรงเพิ่มขึ้นมาสำหรับตัวเกียร์ระบบนี้นะครับ นอกจากนี้ยังช่วยในการ recharge ไฟกลับไปที่แบตเตอรี่อีกด้วยครับ ใกล้ๆกันครับก็จะมีทั้งปุ่ม Economic นะครับการขับขี่ในรูปแบบประหยัดนะฮะแล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับรวมถึงจะมี parking sensor นะครับที่ใช้เตือนเวลาถอยนะครับ ตามตำแหน่งนี้ครับจัดวางอยู่ที่คอนโซลกลางครับ ดีไซน์ภายในนะครับออกแบบข้างในเนี่ยมาน่ารักเลยทีเดียวก็คล้ายๆกับ ตัวของโซรุ่นเดิมที่ไม่ใช่ EV นะฮะวัสดุที่เขาใช้ เขาบอกมาว่าเป็นวัสดุที่รักโลกเพราะฉะนั้น ในการผลิตของเบาะหนังเอยหรือแผงข้างเอยพวกนี้นะครับก็คือต้องเรียกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ ในส่วนของการขับขี่นะครับรถรูปทรงกล่องอย่างนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยจะต้านลมกว่า รูปแบบของรถในหลายๆ segment นะครับ ถามว่ามีเสียงลมเข้ามาไหม มีครับแต่ว่าไม่ดังมากนักนะครับความเร็วที่ใช้ก็อยู่ประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถือว่ารับได้นะครับในส่วนสมรรถนะของ Kia Soul EV คันนี้นะครับเขาใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นกำลังในการขับเคลื่อนนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ครับให้กำลัง 375 โวลต์ครับหรือถ้าแปลงมาเป็นตัวแรงม้านะครับก็อยู่ที่ประมาณ 81 กิโลวัตต์หรือ 110 แรงม้า HP นะครับตรงนี้ก็ ถือว่าใช้งานในเมืองได้ชิลๆเลยล่ะสบายๆนะครับ ตัวแรงบิดเขามีให้ประมาณ 285 นิวตันเมตรเลยทีเดียวก็ถือว่า พาน้ำหนักรถอย่างนี้นะครับลอยตัวไปได้ค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นมันไม่เปลืองแรงเฉื่อยของมอเตอร์นะครับที่ต้องฉุดกระชากรถให้พุ่งไปข้างหน้านะครับ ในส่วนของระบบรองรับนะครับด้านหน้าเขาเป็นอิสระแบบ MacPherson strut นะครับข้างหลังเป็น torsion beam ครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมีให้เลือกด้วยกันอยู่3โหมดนะครับเขาจะเพิ่มน้ำหนักของพวงมาลัยหรือเพิ่มความหนืดของพวงมาลัยนั่นเองนะครับตัวควบคุมจะอยู่ที่ สวิตช์ที่พวงมาลัยนะฮะกดไปปั๊บเขาก็จะมีหน้าจอขึ้นมาให้เลือกโหมดนะครับเป็น แบบ normal นะครับเป็น sport แล้วก็เป็น comfort นะครับ3โหมดไว้ให้เลือกในการควบคุมรถนะฮะว่า ผู้ขับขี่นะชอบ รูปแบบไหนของผมก็ใช้ normal ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับ
I wanna do is spend the rest of my life with you. I just wanna stay right next to you. Hold your hand until the day I die.
ถึงปลายทางวันนี้แล้วครับเรามาอยู่ที่บางแสนครับแล้วก็ที่เห็นครับโลโก้ของร้านชาลีออตครับร้านนี้มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเป็นร้านอาหารนะครับแล้วก็มีกาแฟมีขนมหวานให้ชิมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเมนูที่น่าสนใจมีอะไรบ้างนะครับเข้าไปดูข้างในร้านก่อนครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในร้านชาลีออตกันเรียบร้อยครับผมมีอเมริกาโน่ร้อน1แก้วครับไว้ดื่มนะครับหลังจากที่ขับรถมาระยะทางก็ประมาณหนึ่งครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะมีไฮไลท์ไฮไลท์มาพอดีครับ ขอบคุณมากครับ ก็ตรงนี้เป็น honey toast น้ำผึ้งนะฮะแล้วก็เป็นเค้กหน้านิ่ม เขาบอกว่าเป็นทีเด็ดของชาลีออตแห่งนี้ครับ3อย่างครับกินก่อนเดินทางไปต่อนะครับเกียร์โซ EV คันนี้ที่เราขับมานะครับตอนนี้ผมวิ่งมาประมาณสัก90กว่ากิโลเมตรแล้ว ตัววัดค่าไฟฟ้านะครับพลังงานที่เหลือใช้นะครับก็หมดไปครึ่งๆนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 49% เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องขับจากเนี่ยกลับไปคืนที่ร่มเกล้านะครับที่โกดังของ Kia เขานะครับ ก็ออกจากชาริออตมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กลับมาอยู่บนทางหลวงมอเตอร์เวย์ครับ เพื่อมุ่งหน้ากลับไปที่โกดังยนตกิจบริเวณถนนลาดกระบังครับ เชื้อเพลิงที่ใช้ตอนนี้นะครับ มีลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ เราใช้มาแล้ว 114 กิโลเมตร ที่เขาเคลมไว้ให้ 200 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นเราจะเหลือระยะทางวิ่งอยู่อีกประมาณ 80 กิโลนิดๆนะครับ ตอนนี้เกวัตเนี่ยเขาบอกว่าเราวิ่งได้อีก 65 กิโลเมตร ตัวเลขหายไปพอสมควร ภารกิจเนี้ยจะจบได้ตลอดรอดฝั่งไหม จะกลับไปถึงที่ โกดังเก็บรถของยนตกิจที่ลาดกระบัง หรือจะต้องเอาคันนี้ใส่สไลด์ออนกลับครับ เกลี้ยงเลยครับ แต่ว่าสถานที่ที่เราจะถึงนะครับ จุดเริ่มต้นของวันนี้อยู่ข้างหน้าครับ แล้วก็จะเป็น จุดปลายทางของวันนี้เช่นเดียวกันครับ ระยะทางตรงนี้ทั้งหมดครับ 180 กว่าโล น่าสนใจกับตัวเลข เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับ กลับมาถึงจนได้ครับ วันนี้ภารกิจสำเร็จครับกับการออกเดินทางไป ปลายทางที่บางแสนนะครับ แล้วก็กลับมาจบที่ต้นทางที่เมื่อเช้าเราออกเดินทางไปครับ ผลการทดลองขับของ Soul EV คันนี้ครับ ผมว่าตอบโจทย์ได้นะ แต่ว่าก่อนเดินทางคุณต้องเตรียมแผนการเดินทางไว้พอสมควรเหมือนกัน สรุปแล้วนะครับการชาร์จไฟแต่ละครั้งนะครับใช้เงินไปอยู่ที่ประมาณไม่ถึง 200 บาท วิ่งได้ 200 กิโลนะฮะ 200 กิโลที่ว่าเนี่ยถ้าเปลี่ยนกลับมาเป็นตัว ค่าเงินนะเขาจะตกกิโลไม่ถึงบาทอยู่กิโลนึงตกประมาณ 75 สตางค์โดยประมาณ 2,297,000 บาทครับ แลกกับความคุ้มค่าในด้านของเชื้อเพลิงที่เราไม่ต้องเติมน้ำมัน แล้วก็ราคาน้ำมันที่มันผันผวนอยู่ในตอนนี้นะครับ มาเสียไฟฟ้าต่อครั้งไม่ถึง 200 บาท ระยะยาวๆผมว่าคุ้มนะ แต่ถ้าเกิดว่า ในส่วนของเลือกใช้งานที่เป็นระยะทางไกลๆตลอดเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ให้เท่าไหร่นัก ต้องวางแผนการใช้งานกันให้ดีๆ ก็ทั้งหมดก็เป็น Soul EV ที่เรามาได้ทดสอบกันวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ